เอ้ย เอาท่าเดินเดี๋ยวต้องช่วยนะ หนึ่งสอง เอา เอา นี่ครับ เอาลองดู เดี๋ยวพี่ลองยางเก่าก่อน พี่ลองโชว์ให้พี่น้อง FC ผมได้เห็นหน่อย วันนี้นะ ช่างเอี๋ยวมายามถึงบ่าวยุงนะ ไม่ได้นะ ต้องเล่นนะ เป่าคาถา เป่าคาถา ลองดู ลองดู
เขายกยังไงวะ
ยกท่าแล้ว นี่นะครับ มาดูครับ อึ๊บ แต่น้องยกช่วยไหม
ไม่มีแรงเลยอ่ะ
นี่ทำอะไรมาเมื่อคืน เมื่อคืนทำอะไรมาแน่เลย
พี่ต่ำไง เตี้ยไง
เอาละ นี่ดู
ยกไม่ไหวจริง
เดี๋ยวเรามานี่ เดี๋ยวผมยกช่วยหน่อยนึง อ่ะ ท่าเดินเดี๋ยวยกช่วยนะ หนึ่ง สอง เอา เอา นี่ครับ โอ้โห ยัง หนึ่ง สอง สาม เอ้ย นะครับ
โอ้
วันนี้เลย ผมถามจริง ไอ้บางคนบอกว่าบ่าวยุงขี้โม้อะ มันทำยากไหม
ยาก
ยากมาก ขออีกที ขออีกที ยังใหม่ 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 เดี๋ยวผมจะทำท่ายกนะ แต่ผมไม่ยกนะ อะไร หนึ่ง สอง สาม เจอ เจอ เอาหยอก หยอก หยอก หยอกช่างเอี๋ยวนะ
ถ้าไม่โยนได้ไหม
ถ้าไม่โยน เอาลองดู
ลองดู
ลองดู ลองดูนะครับ ปึ๊บ นะครับ ถีบเข้าไป เอ้ย ท่าสวยครับ ท่าสวย เอาเข่าแบบมันต้อง
เพราะว่าต่างคนต่างถนัดไง
ใช่
ใช่
เอาลองแบบไม่ต้องใช้
ผมถนัดอย่างนี้ไง
ลองดู ลองดู ปั๊บเข้าไปนะครับ
โอ้
ประกัน เรียกกันประกัน
โอ้ ขาดทุนเลย
เอาอีกรอบ อีกรอบ นี่ต้องใส่รองเท้าแดงอ่ะ เสียสละ ลองรองเท้าแดง ลองรองเท้าแดง
เออ
รองเท้าแดง เข้าหรือเปล่านะ รองเท้าแดงนะ ดูพี่น้อง FC เจอ เจอ เอา
เกิดหรือยังวะ
ไม่ ผมว่าเดี๋ยว แต่ผมมีรองเท้าแต่งนะ เดี๋ยวเราดูคลิปต่อไป เออ
โอ้
เป็นไง
ไม่ได้หรอก
เป็นไง
มันสูตรแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
มันสูตรแต่ละคนนะ
ใช่ แล้วก็เราก็ไม่ได้ทำนานแล้วด้วย
ร้อน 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 ร้อน
เอา
ร้อนตีน ร้อนตีน
ลองดูดิ
เอาลองดู เดี๋ยว อันนี้มันก็อยู่ที่ความสามารถด้วยนะพี่นะ อันนี้ผมบอกตรงเลยนะ เห็นนะ
แล้วหนึ่งอีกอย่างขอบยางอ่ะ แต่ละรุ่น แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เออ บางตัวง่าย บางตัวยาก อันนี้รู้สึกขอบยางแข็งมาก
ขอบยางแข็งมาก
ใช่ จริง
เราจะเอาเข้าไหม
ใช่
แล้วผมจะเอาเข้าไปเนี่ย ต้องลอง
ไม่เข้า
ไม่เข้า
เออ ไม่เข้า
ไม่เข้าพี่เสียตัวให้ผมนะ
ฮะ
หยอกหยอกหยอก
เอาเลยเอา
เอ้ย
เอ้ย ไอ้บ้า
มาดู มาดูนะครับ นี่นะครับ เข่าคู่ลงนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ อะไร เอ้าหนึ่งสอง อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องอย่างนี้นะ ฮึบนี่เห็นไหมครับนี่ ฮึบนี่ ฮึบ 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 ฮึบ
ไม่ได้
ฮึบ
สุดยอด